同学们好好同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่าก่อนอื่นเลย ทบทวนคำศัพท์ ทบทวนสระผสมที่เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นบทใหม่กันอ่า跟老师读啊从这里开始เริ่มจากตรงนี้นะอ่า I A ผันเสียงสระ I ค่ะ ผันไปพร้อมกัน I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  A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  白菜飞机爱大海奶奶奶比赛杯黑妹妹白凹欧ผันเสียงนะคะ เอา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 โอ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 猫狗书包老师跑扫地口手头头发猴豆走อ่าทวนกันอีกครั้งนะคะ ในส่วนของตรงน้องๆจำให้ดี การใส่วรรณยุกต์อ่ามีสระหกพี่น้องต้องพบเจอ R O E เป็นพี่ E U U วรรณยุกต์สี่เสียงหมวกดนตรี สวมใส่ที่สระอันมากหลาย สระเดี่ยวใส่ไว้หน้านิยม สระประสมพี่ใส่น้องสบาย อีและอูมาคู่ไม่เดียวดาย ตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ย นักเรียนจำบรรทัดสุดท้ายได้ไหมคะ ที่เราสื่อบอกว่าเคยให้นักเรียนทำเครื่องหมายดอกจันแล้วขีดเส้นใต้เอาไว้เนาะอ่าขีดไว้เพราะอะไรอ่าทวนนิดนึงสระเดี่ยวหกตัวมีอะไรบ้างนะคะ R O E อี อู ยู สระเดี่ยวหกตัวนี้สำคัญอย่างไร เราชื่อย้ำอยู่เสมอๆ หกตัวนี้สลับที่กันได้ไหมคะ สลับไม่ได้นะ R O E I U U สลับที่กันไม่ได้เด็ดขาด อ่า ก็เพราะว่ามันมีผลต่อการใส่วรรณยุกต์ในส่วนของเรื่องสระประสม อ่า เขาบอกว่าใครมาก่อนให้ใส่ตัวนั้น ใครมาก่อนให้ใส่ตัวนั้น ซึ่งเราจะต้องไปไล่ดูจาก R O E I U U ว่าใครมาก่อนให้ใส่ตัวนั้น ทีนี้เราเคยเกริ่นไว้แล้วเนาะว่าในสระผสมมันจะมีหนึ่งสระ อ่า ที่จะพิเศษกว่าใครเพื่อนนะคะ มีเพียงแค่จุดเดียวนะคะ นั่นก็คือ e และ u มาคู่ไม่เดียวดายตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ย มันจะอยู่ในบทถัดไป อ่า และแล้วมันก็มาถึง อ่ะ บทต่อไปนะคะ บทนี้ 好跟老师读跟老师读อ่านตามนะ สระประสมในบทนี้นะคะ ในบทที่ สิบสอง อ่า ในบทที่ สิบสอง จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สระ อ่า เราจะมาเรียนรวดเดียว สี่ สระเลยนะคะ อ่ะ สระแรก อันนี้ออกเสียงว่าอย่างไร อ่า ยา ยา 跟老师读，同学们跟老师读ยา ผันวรรณยุกต์ค่ะ ยา หยา หยา ยา ส่วนตัวนี้คือ เย เย ผันวรรณยุกต์ค่ะ เย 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 เย่ อ่า ตัวนี้ทวนอีกครั้ง อันนี้คือสระ ยา ยา เวลาเราออกเสียงสระ ยา เน้นนิดนึงนะคะ ลงท้ายด้วย อา อ้าปากกว้างๆ อ่า ยา ยา ส่วนตัวนี้คือ เย เย อันนี้ไม่ได้ลงท้ายด้วย อา นะนี่ไม่ต้องอ้าปากกว้างนะคะ อ่า เย เย ยา ยา เย เย ยา หยา หยา ยา เย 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 เย่ อ่า ส่วนสระประสมตัวนี้ อ่า จากเรียนผสมอยู่แค่สองตัวโผล่มาอีกทีสามตัวเลย อ่ะ ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยสระอี แล้วตามด้วยสระเอา อีกับเอารวมกัน ยาวยาวยาวเพราะฉะนั้นอันนี้ผลลัพธ์เขาก็คือสระ เยา อ่าสระเยาเหมือนเดิมมี R ผสมอยู่เทคนิค R ให้กว้างนะคะ ยาวยาวยาวส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้คืออะไร e กับโย โย โย รวมกันผลลัพธ์ได้เป็น โย อ่าได้เป็นโย ย้ำอีกครั้งนะคะ ยาว ยาว โย โย อ่ะเรามาผันเสียงสระ ยาวกัน ผันเสียงสระยาวนะคะ ยาว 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 ต่อไปผันเสียงสระโย โย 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 อ่าทีนี้เรียนสังเกตไหมเอ๊ะนี่อะไรอะเหราชื่อ ตรงนี้เนี่ยตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะเป็นตัวที่เราจะเจอกันในส่วนของคำศัพท์ต่างๆเพราะว่าสระโยตัวนี้นะคะสระโยตัวนี้เนี่ยอ่าเราชื่อกาดอกจันไว้เลยและแล้วมันก็มาถึงนะคะตรงที่เราใช้นักเรียนขีดเส้นใต้ว่า e และ u มาคู่ไม่เดียวดายตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ยนะคะตรงนี้มาถึงแล้วที่เราชื่อว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะคะอ่า เอ่อเวลาเขาออกเสียงสระ ตัวนี้เนี่ยออกเสียงเต็มๆเลยนะคะออกเสียงว่าสระ โยแต่ แต่มีแต่เวลาไปผสมกับพยัญชนะแล้วเนี่ย ตัวตรงกลางตรงนี้เขาจะถูกตัดทิ้งไปเราจะเจอหน้าตาแบบที่ตัวที่อยู่ในวงเล็บ นะคะตัวที่อยู่ในวงเล็บเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นสระตัวที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย มันคือตัวเดียวกันกับสระนี้นะคะนั่นก็คือสระโย นั่นก็คือสระโย ตัวนี้ก็อ่านว่าโย ตัวนี้ก็อ่านว่าโยแต่ตัวนี้จะเป็นในลักษณะของย่อแล้วกันเราชื่อขออนุญาตใช้คำว่าย่อมันเป็นรูปย่อค่ะ มันเป็นรูปย่อนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอในคำศัพท์หรือเราไปอ่านคำศัพท์เจออย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นพยัญชนะที่ผสมกับสระแล้วเขียนสามตัวนี้เลย อ่าเราจะไปเจอตัวนี้แทนนะคะเราจะไปเจอตัวนี้แทนแต่ให้เราจำไว้ว่ามันคือสระเดียวกันกับตัวนี้นั่นก็คือสระโยนั่นเองอ่ามันคือสระโยนั่นเองอ่า ผันเสียงไปแล้วนะคะผันเสียงไปแล้วทีนี้เรามาดูหน้าตา ตัวที่เราผันเสียงแล้ว แล้ววรรณยุกต์ที่เราต้องใส่ เราจะต้องใส่ตรงไหนนะคะ อ่า เริ่มแรกเลย เริ่มที่สระยาก่อน สระยา นักเรียนผันเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า ผันไปพร้อมๆกันเลย ยา หยา หยา ยา นักเรียนสังเกตไหม วรรณยุกต์ใส่บนหัวที่สระ อี หรือ อา ใส่ที่สระอานะคะ เพราะอะไรอ่ะ ก็เราจะบอกว่า อ้าว ใครมาก่อน ให้ใส่ตัวนั้นไม่ใช่เหรอ อ้าว ไม่ใช่ใส่ที่ตรงข้างหน้าตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าให้ดูว่า เอ๊ะ ตัวที่เขียนไว้ข้างหน้าใช่ไหมที่จะต้องใส่ เราจะบอกว่าตัวไหนมาก่อนให้ใส่ตัวนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ไอ้สระผสมตัวนี้เนี่ย ใครมาก่อนกัน เราจะบอกว่าให้ท่องอยู่เสมอๆ นั่นก็คือสระเดี่ยวหกตัว อา โอ เอ อา โอ เอ อา อา โอ เอ อี อู ยู อา โอ เอ อี อู ยู อ่า สังเกต อา มาก่อนใครเพื่อนใช่ไหมคะ ในบรรดาสระเดี่ยวหกตัว เพราะฉะนั้น อา ได้รับหน้าที่ในการใส่หมวกวรรณยุกต์ไปนะ ต่อไปมาที่สระ เย อ่า มาที่สระ เย ผันเสียงไปพร้อมกันเลยค่ะ เย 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 เย่ อ่า เย่ เย เย เย่ เหมือนเดิมนะคะ ใส่วรรณยุกต์ที่ตัว ตัวไหนคะ ตัว e หรือ เอ ใส่ที่ตัว เอ นั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่า เอ ตัวนี้อยู่ข้างหน้า e ตัวนี้ เพราะฉะนั้น เอ ได้รับหน้าที่ใส่หมวก ใครมาก่อน ใส่หมวกบนหัวคนนั้นนะคะ好下一个ต่อเลย สระยาว อ่า สระยาว ผันเสียงไปพร้อมกัน ยาว เหยา เหยา เย่า อ่า นักเรียนเห็นไหม ยาว เหยา เหยา เย่า สระผสมสามตัวแล้ว เห็นไหมคะ สระผสมสามตัวแล้ว ใครมาก่อนกัน ให้ใส่บนหัวคนนั้น อ่า อี อา โอ ใครมาก่อน อา มาก่อนใครเพื่อน เพราะฉะนั้น อา ได้รับหน้าที่ในการใส่หมวกเขียนวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปสระสุดท้ายเลยนะคะ สระโย อ่า สระโย ผันเสียงไปพร้อมกัน โย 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 โอ้ยเราซื้อเราซื้อใส่วรรณยุกต์ผิด เราซื้อไม่ได้ใส่ผิดนะคะอ้าวเราซื้อเมื่อกี้เราซื้อเพิ่งบอกไปเองว่าใครมาก่อนให้ใส่บนหัวคนนั้น ให้มาไล่จาก R O E I U U เราชื่อ E อยู่หน้า U อ่าถูกต้อง E อยู่หน้า U แต่ตรงจุดนี้ที่เราชื่อบอกว่าให้นักเรียนต้องจำอ่าให้นักเรียนต้องจำ E และ U มาคู่ไม่เดียวดาย ตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ย เข้าใจคำว่าตัวอยู่ท้ายไหมเอ่ย อยู่ท้ายก็คืออยู่สุดท้าย อยู่ท้ายก็คืออยู่สุดท้าย อาสาช่วยใส่เอ่ย อาสาช่วยใส่วรรณยุกต์นะคะ อาสาช่วยใส่วรรณยุกต์ ตรงนี้เราจะอธิบายไว้คร่าวๆนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้รู้ไว้ อ๋อ จริงๆมันมีเหตุผลนะคะ ให้เราดูที่รูปตัวเต็ม จริงๆแล้วเนี่ยสระโยมันก็มีสามตัวถูกต้องไหมคะ พอเวลาเราจะไปผสมกับพยัญชนะแล้วเนี่ย เวลาเราใส่วรรณยุกต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหลือแค่สองตัว นั่นคือหมายความว่าตัวนี้มันถูกตัดทิ้งไป จริงๆแล้วเนี่ยสามตัวเนี้ย อ่ะ e o u เขาต้องใส่ที่ตัวตัว o อ่า ใส่ที่ตัว o แต่เขาถูกตัดทิ้งไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขยับมาที่ตัวสุดท้ายนะ นั่นคือเป็นที่มาว่าตัวสุดท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ย ตัวสุดท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ย เพราะฉะนั้นในสระผสมทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีสระไหนแล้ว ที่จะต้องมานั่งจำเยอะแยะ มีแค่สระเดียวนั่นก็คือสระโยนั่นเอง สระโย อีและอูมาคู่ไม่เดียวดาย ตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ย มีเพียงสระนี้สระเดียว ส่วนสระประสมอื่นๆ ให้ใช้เงื่อนไขเดิมนั่นก็คือ ใครมาก่อนให้ใส่บนหัวคนนั้น R O E I U U ใครมาก่อนให้ใส่บนหัวคนนั้น ยกเว้นสระโยเพียงสระเดียว สระโยเพียงสระเดียวที่เราจะต้องมาท่องว่าอ่า อีและอูมาคู่ไม่เดียวดาย ตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ยนะคะอ่าให้จำตรงนี้เอาไว้อ่ะคราวนี้เรามาดูในตารางกันบ้างนะคะ ในตารางกันบ้างดีกว่าอ่าเราเอาพยัญชนะมาผสมกับสระบ้าง พยัญชนะมาผสมกับสระบ้างอ่ะอ่านเป็นคอลัมน์เหมือนเดิมนะคะ อ่านเป็นคอลัมน์เหมือนเดิม เราจะเริ่มอ่านตรงนี้เรียงไปเรื่อยๆนะคะอ่าเรียงไปเรื่อยๆ กติกาการอ่านของเราเราจะยังใช้เหมือนเดิมอ่ะเริ่มแรกเลย แถวนี้ปพมฟเตเทเนเลออ่าตรงถึงตัวเนอผสมไม่ได้เลยเห็นไหมคะอ่าอ่านไปพร้อมกันเลยนะ อ่านไปพร้อมกันเลยอ่าเริ่มตรงนี้เลยค่ะ เล ยา เลีย จี ยา เจีย ชี ยา เชีย ซี ยา เซีย ต่อไปเริ่มที่เป็นสระเยนะคะ ปัว เย เปีย พอ เย เพีย มัว เย เมีย เต เย เตีย เท เย เทีย เน เย เนีย เล เย เลีย จี เย เจีย ชี เย เชีย ซี เย เซีย อ่า มาที่แถวสระยาว ปัว ยาว เปียว พัว ยาว เพียว มัวยาว เมียว เต ยาว เตียว เท ยาว เทียว เน ยาว เนียว เล ยาว เลียว จี ยาว เจียว ชี ยาว เชียว ซี ยาว เซียว อ่ะ ต่อไปมาที่สระสุดท้ายนะคะ สระโย อ่า เริ่มที่มอโย เมียว เต โย เตียว เน โย เนียว เล โย เลียว จี โย เจียว ชี โย เชียว ซี โย เซียว เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เราซื้อเพิ่งจะที่พูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ สระโยเมื่อผสมกับพยัญชนะแล้ว จะกลายเป็นตัวย่อเห็นไหมคะ จะอยู่ในรูปตัวย่อทั้งหมดเลย นั่นก็คือสระโยทั้งนั้นเลยนะคะ สระโยทั้งนั้นเลย ทีนี้เรามาดูตรงนี้แถบสีเขียวที่เราซื้อปิดเอาไว้ อ่า ปิดเอาไว้ทำไม นักเรียนจำตัวนี้ได้ไหมเอ่ย e เท่ากับ e e เท่ากับ e นั่นก็คือหมายความว่าพยัญชนะตัว e ตัวนี้ออกเสียงเป็นสระ e เราซื้อเอามาทำไม มันถึงเวลาที่เราต้องเอามาใช้แล้วค่ะ อ่า มันถึงเวลาที่เราต้องเอามาใช้ e ตัวนี้เป็นพยัญชนะที่เป็นเพียงแค่ตัวช่วยนะคะ เป็นเพียงแค่ตัวช่วย อ่า พยัญชนะ e ผสมกับสระยา อี กับ ยา ก็อ่านว่า ยา อี กับ เย ก็อ่านว่า เย อี กับ ยาว ก็อ่านว่า ยาว อี กับ โย ก็อ่านว่า โย ดังนั้นเราจึงย้ำเสมอๆว่า e เท่ากับ e e เท่ากับ e นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ พอเขียนออกมาแล้ว e เท่ากับ e สระ e ไม่มีแล้วเห็นไหมคะ มันทับแทนที่กันไปได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะไปเจอคำศัพท์ที่เป็นออกเสียงสระ ยา เย ยาว โย แบบเพียวๆเลย แต่เนื่องจากการเขียนมันจำเป็นที่จะต้องมีพยัญชนะ เขาก็เลยเอาพยัญชนะตัว e นี่แหละ มาช่วยมาแทนนะคะ มาช่วยมาแทน ทำให้มันหน้าตาเนี่ยดูดีขึ้น แต่การอ่านก็ยังคงความเป็นสระตัวของเขาเหมือนเดิม อ่า e เท่ากับ e e ผสมกับยา มันก็คือยาตัวนี้นั่นเองนะคะ มันก็คือเยตัวนี้นั่นเอง เราจะจับมันมาถอดรูปให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า อ่า นี่ก็คือหน้าตาของสระประสมในบทนี้นะคะ อ่า ในคลิปนี้เราซื้อขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวไปทำใบงานนะคะ ใบงานที่เราซื้อให้ไปจะเป็นการผสมพยัญชนะกับสระเข้าด้วยกัน แล้วก็ผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง ผันวรรณยุกต์เหมือนเดิมนะ ยังอิงที่ตรงเดิมอยู่นั่นก็คือ ใครมาก่อนให้ใส่หัวคนนั้น แล้วก็นักเรียนอย่าลืมนะ สระที่เราซื้อกาดอกจันไว้ e และ u มาคู่ไม่เดียวดาย ตัวอยู่ท้ายอาสาช่วยใส่เอ่ยนะคะ แล้วก็ถ้าไปเจอพยัญชนะที่เป็นตัวช่วย e เท่ากับ e เมื่อผสมกับสระตัวนั้นแล้ว หน้าตามันจะเป็นอย่างไร นักเรียนอย่าลืมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปทบทวนในใบงานดู แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ同学们再